ถ้าคนกล้าหาญนี้จะเอาไว้ไหน
ได้มาโอเคยังคะพี่
โอเค เอางั้นลองพบกันนะงั้นมันจะไม่ได้ยินเสียงเราไหม
อืม โอเค
ค่ะ
อ่า
เราจะพูดก่อนดีไหมเราลองโอเค
อ่ะพูดก่อนแล้วค่อยร้องตอนจบ
เริ่มจากพี่ฝ้ายเลยค่ะ
อ่ะเดี๋ยวสวัสดีพร้อมกันก่อนละกันเนาะหนึ่ง
โอเคค่ะ
5 4 3 2
สองสาม
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ค่
ค่ะ
ับพ
ะ
พวกเราทีม
วกเราทีม
ทีม Coffee Monster ค่
Coffee Monster ค่
ครับ
ะ
ะ
ยืนดีกว่า
ค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ดีใจมากๆที่เราทั้ง
ใช่ค่ะ
3 คนสามารถ รังสรรค์เครื่องดื่มออกมาได้แล้วก็เป็นที่ถูกใจของทางคณะกรรมการ
ใช่
แล้วก็ทั้ง แฟนๆรายการทุกคน
ครับ
ใช่แล้วก็
ด้วยนะ
ใช่ครับ
ลูกค้าที่มาลองชิมแล้วก็ให้คะแนนเหรียญกับพวกเรานะคะ
คะ ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่สละเวลาแล้วก็กล้าที่จะลองชิมของพวกเรานะครับจริงๆ
ใช่
ค่ะ
ของเราก็เป็นของแปลกใหม่มาก
ค่ะ มอบดอกกล้วยไม้ให้เลยค่ะ
ค่ะ ให้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ก็เราก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะแล้วก็การที่เราชนะในครั้งนี้นะคะ
ใช่ครับ
มันก็จะแบบเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา
แรงบันดาลใจให้เราอีก
ครับ
ใช่ในการงานในการคิดรังสรรค์สิ่งใหม่ๆในครั้งต่อไปนะคะก็ขอ
ครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ตองมีอะไรไหมคะ
ลองเลยค่ะ
จะขอบคุณเป็นพิเศษ
ก็ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่พูดไปแล้วว่าที่กล้าที่จะมาลองของพวกเรานะครับว่าจริงๆของเพื่อนอีก2ทีมก็
ค่ะ
อร่อยมากเหมือนกันใช่
สวยสวยมากแล้วก็น่าทานมากนะครับ
ค่ะ
มีลูกค้าหลายคนก็บอกว่าของเราทำไมไม่มีวิปครีมแบบของคนอื่น
อ่า
อืม
บ้าง
ใช่ใช่
ใช่
อะไรเงี้ยครับ
ใช่
ตอนแรกเราก็ท้อเหมือนกันเนาะก็แบบรู้สึกว่าแบบรูปร่างของเราใส่แก้ว
อืม
sampling แล้วมันอาจจะไม่สวย
ใช
ค่ะ
แต่ว่า
่
ลูกค้าที่ชิมแล้วเนี่ยก็ขอบคุณจริงนะครับที่เลือกที่จะหยอดให้กับเรานะครับแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
เลือกที่จะหยอดให้กับเพื่อนอีก2ทีมด้วยนะครับยังไง
ใช่
ค่ะ
ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ ยังไงก็ฝากอ
ครับ จิ๋ว
เอ้ยอยากจิ๋วอะ
โลฮาแมคคิอาโต้อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไว้ในใจของทุกๆคนด้วยนะคะ
ด้วยนะคะ ค่ะก็สำหรับจิ๋วนะคะก็วันแรกจะเป็นพี่ฝ้ายไปนั่งเนอะมีวันที่สองที่จิ๋วได้ไปนั่งที่ได้ไปแนะนำเครื่องดื่มนิดนึงอะนะคะก็
อืม อืม ค่ะ
แอบหวังเล็กๆแล้วแหละว่าถ้าเกิดเครื่องดื่มเราได้ขึ้นบอร์ดก็คงดีเพราะอยากให้ทุกคนที่อาจจะไม่ว่างมาใน2วันนั้นนะคะได้มีโอกาสชิมเครื่องดื่มของเราแล้วก็จริงๆก็อยากให้ชิมของอีก2ทีมด้วยเพราะว่าแต่ละทีมอะไม่ว่าจะเป็นเมลอนมะพร้าวหรือกล้วยทุกที่มีความอร่อยที่แตกต่างกัน
ใช่ อืม ใช่แล้วก็ทุกคนก็แบบตั้งใจแล้วก็แบบคิดกันอย่างแบบ
ใช่ค่ะ
จริงๆเลยอะค่ะ
ค่ะแล้วก็คือพอวันนั้นได้มีโอกาส รับข้อคิดเห็นของทุกคนนะคะก็รู้สึกว่าขอบคุณมากเลยสำหรับข้อเสนอแนะ
ครับ
ซึ่งจริงๆมันอาจจะมาปรับเปลี่ยนอะไรที่ไม่ได้ปรับเปลี่ยนนะคะเพราะว่าเราออกโปสเตอร์ไปแล้วแล้วเราก็ไม่สามารถจะมาปรับเปลี่ยนตรงนั้นได้แต่ก็ดีใจจริงๆสำหรับทุกข้อเสนอแนะเลยแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกกำลังใจเลยนะคะที่
ครั บ
ค่ะ
คอยแวะเวียนเข้ามาหาเราที่ร้าน
ใช่ใช่
ครับ
แล้วก็ส่วนตัวขอขอบคุณพี่พลมากเลยนะคะที่มอบเข็มให้นะคะก็
ค่ะ
ยังไงก็จะพยายามพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ ก็ดีใจกับน้องจิ๋วด้วยนะคะแบบเหมาะสมมากๆเลยค่
ครับ ดีใจด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะค่ะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะเราก็มีเพลงมาฝากนะคะ
เราก็มีของขวัญนะครับ สำหรับทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจพวกเราให้กำลังใจเพิ่มอีก2 ทีมคือทุกคนที่ดูรายการนี้เลยดีกว่านะครับ
ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆด้วย ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็มาอโลฮามาเคียโต้กันค่ะ
ค่ะ
5 4 3 2 1โอ
ค่ะ
โอทะเลแสนงาม
ทะเลซ่า
ฟ้าที่ข้ามสดใส มองเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดสวยงามเห็นฟู
ดูสิดูหมูป่า กุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล
เอามีย้วยหน่อยสิคะคุณต่อ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณนะค
ขอบคุณจริงๆค่ะ
ับ
ะ
Coffee Monster ค่
คร
ค่ะ ขอบคุณจาก
ะ
ับ
ใจทีม Coffee Monster นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
Aloha
Aloha Macchiato
Aloha yeah
บ๊ายบายค่ะ พี่ฝ้ายสวยเวอร์วันเนี้ยเป๊ะอะ
นั่นดิ
เป๊ะปะล่ะ
นั่นสิ ไป
หันไปส่งจูบอีกทีหันไปส่งจูบที